มาแล้วค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ เจอกันใน เพจของปรับลุครับทรัพย์นะคะดิฉันรัตตินันท์พิชยโสพันธ์ค่ะจริงๆต้องไลฟ์เมื่อวานนี้ ติด จริงๆไม่ได้ติดแต่พอดีรัฐไป มีเหตุการณ์นิดนึงก็คือเจ็บแผลก็เลยไม่สามารถไลฟ์ได้นะคะจริงๆวันนี้มาแก้ตัวนะคะสำหรับใครที่ติดตามรัฐอยู่นะก็ในเพจปรับลุครับทรัพย์นะคะวันนี้เรามาสร้างพลังจิตกันนะคะเพราะว่าพลังจิตที่เข้มแข็งสามารถสร้างได้ใครที่ติดตามรัฐอยู่ก็เข้ามาดูกันนะคะตอนเที่ยงๆนี่แหละ แดดเปรี้ยงๆอากาศเย็นๆเลยตรงนี้สระน้ำพอดีก็จะเชื่อว่าหลายๆคนคงทำงานอยู่ที่บ้านกันเยอะนะคะแล้วก็ หลายๆหน่วยงานหรือสิ่งต่างๆ คนที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะค้าขายหน้าร้านอะไรเงี้ยก็ปิดตัวกันลงเยอะแยะเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันนะกับโควิด -19 เนาะ สุขภาพแข็งแรงก็จะทำให้เรา ปราศจากหรือปลอดภัยจากโรคร้ายๆนะคะใครที่เข้ามาสวัสดีคุณทรายนะคะสวัสดีค่ะคุณทรายที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะก็สวัสดีนะสำหรับคนที่ติดตามรัฐอยู่ก็เข้ามาดูกันนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกายใจกันดีๆนะคะ เข้ามาแล้วฝากแบ่งปันนะคะกดแชร์กดไลค์นะคะ คุณยาสะนะคะฮัลโหล how are you นะคะยาสะฮะ thank you นะคะ ก็ฝากแบ่งปันกดแชร์กดไลค์ก่อนนะคะวันนี้ก็รัฐพอดีรัฐ ต้องบอกก่อนว่า พอดีไม่สบายอยู่ 2-3 วันนะด้วยการที่ไปผ่าตัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆเมื่อวานจะไลฟ์แต่ว่าพอดีเจ็บแผลก็เลยไม่ได้ไลฟ์ตอนเย็นก็วันนี้มาแก้ตัวนิดนึงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพเพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากคุณพัฒมนสวัสดีนะคะสบายดีนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆไม่ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจการงานอะไรเพราะนั้นสิ่งต่างๆก็คือสุขภาพเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องใส่ใจดูแลนะคะเพราะว่าถ้าสุขภาพไม่ดี มันรันเขาเรียกว่ามันรวนไปหมดเลยคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะก็สวัสดีทุกท่านเลยนะกดทักทายนิดนึงสวัสดีค่ะพัฒบลเป็นไงบ้างคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ก็ช่วงนี้ทุกคนก็เหมือน <laughs> จะไม่ค่อยได้ไปไหนกันนะอยู่ กับ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ได้ก็ดีมากเลยเพราะว่าไม่ต้องออกไปเจอผู้คนนะ เดี๋ยวเราขอแชร์แป๊บนึงนะคะขอแบ่งปันนิดนึงค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแบ่งปันนิดนึงนะคะวันนี้รัฐให้เรื่องของการสร้างพลังจิตพลังใจแล้วจะบอกว่าจริงๆมีหลายคน ที่อยากใช้เรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดนะแล้วจะบอกว่ากฎแรงดึงดูดหรือการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จอ่ะมันมาจากพลังจิตของเราหรือหัวใจของเราหรือจิตใจของเรานี่แหละค่ะเพราะว่าจิตใจเนี่ยมันมีพลังงานเยอะมากอันนี้เป็นเรื่องจริงนะถ้าคุณเรียนรู้เรื่องของพลังจิตคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยพลังจิตเนี่ยมันสามารถสั่งการได้ทุกเรื่องเลยอันนี้เป็นเรื่องนึงที่อยากให้เพื่อนทุกคนลองฝึกเรื่องของจิตหรือจิตใจเพราะว่าหลายๆอย่างความสำเร็จต่างๆมันมาจากจิตใจล้วนๆเลยถ้ามีพลังจิตที่ดีหรือพลังใจที่ดีอ่ะคุณจะก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆได้แต่ถ้าวันนี้คุณพลังใจอ่อนแอหรืออ่อนด้อยค่ะต่อให้คุณอยู่ในที่ที่มันสบายแค่ไหน เข้าใจคำว่าจิตไม่สบายมันอึดอัดแล้วเขาเรียกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเห็นไหมว่าสถานที่หรือสิ่งที่เราเป็นอยู่มันไม่สำคัญมันสำคัญว่าถ้าอยู่ตรงไหนแล้วเราสบายใจเรามีความสุขมันเกิดพลังใจอันนั้นคุณสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้น พลังจิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการดำรงชีวิตแล้วก็ในตอนนี้ด้วยนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนนะมีพลังจิตที่ดี สบายดีใช่ขอบคุณมากนะคะสบายดีดีแล้วค่ะคุณพัฒมนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคาดแมสเนาะเพราะว่าคุณพัฒมนอยู่เปิดร้านจิวเวลรี่อยู่ในห้างอ่ะ ก็ต้องคาดผ้าตลอดนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครป่วยไม่ป่วยเราแยกไม่ถูกแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือดูแลตัวเราเองให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ให้แข็งแรงตลอดเวลาก็คือทานอาหารให้ครบนะแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ เราจะบอกว่าอาหารเสริมมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าบางทีเราทานอาหารปกติมันอาจจะภูมิคุ้มกันไม่พออันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเดี๋ยวขอแชร์อีกนิดนึง คิดถึงทุกคนเลยนะเพราะว่ารัฐไม่ได้ไลฟ์อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่ารัฐไปผ่าซีสนะคะที่ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ววันนี้วันที่4ละ แต่ก็แผลก็ดีขึ้นแล้วค่ะก็หายเจ็บแล้ว แต่ที่สำคัญก็คืออยากจะบอกว่าเวลาที่เราไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรค่ะพลังใจเป็นเรื่องสำคัญสวัสดีคุณวิกกี้นะคะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจพลังใจเป็นเรื่องสำคัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าทุกอย่างถ้าเรากลัวเหมือนรัฐกลัวหมอรัฐเป็นคนหนึ่งที่กลัวหมอนะรัฐไม่ชอบหมอเพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวเข็มฉีดยาถ้าเรากลัวมากๆเราจะบอกว่ามันรู้สึกว่าการฉีดยามันเจ็บมากเลยอะเจ็บกว่าปกติแต่ถ้าคนที่ไม่กลัวการฉีดยาหรือหมออะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันธรรมดามันไม่เจ็บเลยนะมันก็แป๊บๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเจ็บมากอะโดนหมอฉีดยานี่เจ็บมากรู้สึกทรมานอะไรเงี้ยเพราะว่าเรากลัวใจพอมันกลัวแล้วจะบอกว่ามันสร้างความเจ็บปวดได้มากกว่าเดิมอันนี้เป็นเรื่องนึงที่มันสำคัญนะถ้าวันนี้คุณกลัวอะไรอะมันก็จะเจ็บปวดมากกว่าเดิมมากกว่าการเขาเรียกว่ามากกว่าปกติมากๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะถ้าเรากลัว เรื่องต่างๆกลัวความล้มเหลวกลัวความไม่สำเร็จมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะมันก็จะล้มเหลวมากกว่าปกติเพราะนั้นสิ่งที่เราจะอยากจะบอกเพื่อนๆหลายๆคนนะ หลายๆคนที่กำลังมองหาธุรกิจการงานที่ทำอยู่อะค่ะ หรือที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพิ่มเขาเรียกว่าความสำเร็จหรือสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองธุรกิจการงานแล้วจะบอกว่าอันนี้รัฐแชร์แบ่งปันเลยนะว่าสิ่งที่ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยเข้มแข็งหรือแข็งแรงนะคะแล้วจะบอกว่าอย่าเพิ่งเริ่มธุรกิจอะไรอย่าเพิ่งไปเริ่มในการจะทำมาหากินต่างๆคือทำได้ในสิ่งที่คุณยังคงทำอยู่แต่อย่าเพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่ๆอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็ก่อนอื่นก็วันนี้ยังไม่ได้สวัสดีก็สวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะดิฉันรัตตินันท์พิชยโสพันธ์นะคะอยู่ในเพจปรับลุครับทรัพย์นะคะจับเงินแสนเงินล้านมันจะบอกว่าพลังใจที่ดีเป็นเรื่องสำคัญแต่สิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนเลยอันแรกเลยข้อสำคัญเลยเพราะว่าอันนี้จากประสบการณ์จริงของตัวเองนะเพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกดาวรู้สึกว่าเราท้อแท้ในใจค่ะและอยากให้ทุกคนนะกลับมาสร้างพลังใจให้ตัวเองก่อนคุณอย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยจะมองหาธุรกิจจะทำนู่นจะทำนี่บางทีมันในระหว่างที่เรากำลังมีปัญหาคุณจะเชื่อไหมว่ามันจะมีงานนู่นงานนี้มาให้เราได้เลือกค่ะแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งลงมือทำเพราะว่าพอคุณทำไปค่ะมันจะเกิดความล้มเหลวเพราะว่าจิตมันยังไม่มั่นคงอันนี้รัฐให้เทคนิคเพราะว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐ เอาจากประสบการณ์ตัวเองนะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ดีเราไปจับตรงนู้นจับตรงนี้เราจะจับหลายๆอันนะแต่ว่าสภาวะจิตใจของเราเรามีความกลัวไหมเรากลัวว่ามันจะสำเร็จไหมมันจะได้หรือเปล่า มันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมแล้วสุดท้ายมันจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคิด มันจะเป็นอย่างที่เรากลัวอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่นี่ค่ะมันเป็นพลังจิตคือจิตมันสั่งว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณน่ะจะไม่สำเร็จมันจะไม่สำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มกลับมาที่ ดูใจตัวเองอ่ะจนรู้สึกว่าเรามีพลังที่มากพอเรารู้สึกว่าเราอยู่ได้ด้วยความรู้สึกว่ามีมันสตรองในตัวเองอ่ะมันรู้สึกว่า มันเข้มแข็งแล้วนะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้อันนี้ คุณค่อยไปเริ่มธุรกิจที่คุณอยากทำแล้วคุณจะสามารถทำให้มันประสบความสำเร็จได้นี่ให้เทคนิคเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำไมรัฐให้เรื่องของคุณวิชัยสวัสดีนะคะ เดี๋ยวรัฐดูนิดนึงว่าใครเข้ามาบ้างนะคะ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าถ้าจิตใจยังไม่เข้มแข็งอย่าเพิ่งไปโฟกัสธุรกิจการงานเยอะๆเพราะว่ามันจะทำให้เราล้มเหลวอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่า ใจคุณนะยังไม่มั่นใจเลยว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณน่ะอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วแก้ไขสิ่งที่มันติดในใจของคุณนะจนคุณรู้สึกว่า เรามีพลังมากพอที่จะ ออกมายืนอยู่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งอันนี้คุณค่อยเริ่มทำธุรกิจนะคะแล้วก็อย่างตอนนี้เราจะบอกว่าอะไรมันก็น่ากลัวไปหมดเพราะว่ามันเหมือนแบบ เรารู้อยู่แล้วนะมันเป็นโรคที่ทุกคนป่วยกันหมดเลยประนอมสวัสดีค่ะนั้นสิ่งที่อันไหนที่คุณคิดว่ามันชะลอได้ก็ชะลอไปก่อนนะอย่าเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจใหม่แต่ว่าอะไรที่ทำอยู่แล้วก็ยังคงต้องทำอยู่แต่สิ่งที่ธุรกิจที่ทำแล้วมันยังคงไปได้ดีคือธุรกิจออนไลน์ที่ยังคงไม่กระทบนะไม่มีผลกระทบมากจนเราไม่สามารถทำธุรกิจได้เพราะว่ารัฐก็โชคดีที่รัฐได้ร่วมธุรกิจกับเพื่อนที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์มันเป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้าที่รัฐจะเริ่มมาทำธุรกิจต่างๆรัฐจะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าเรา เรารู้สึกเราดาวอ่ะงั้นสิ่งแรกคือรัฐคิดก็คือต้องทำให้ตัวเองรู้สึกสตรองก่อนต้องทำให้ตัวเองรู้สึกแก้ไขในสิ่งที่เรามีปัญหาก่อนรัฐให้เวลากับตัวเองเรื่องของการอยู่กับตัวเองอยู่กับดูสิ่งต่างๆในตัวเองจนรัฐรู้สึกว่าเราสามารถหนึ่งเข้มแข็งได้สองรู้วิธีการจัดการปัญหาต่างๆที่เวลาที่ มันกระทบเข้ามาแล้วเราจะจัดการยังไงและสามารถรับมือกับมันได้แล้วเราเริ่มรู้สึกว่าโอเคเริ่มยืนขึ้นมาได้ด้วยความเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือความรู้สึกสภาวะจิตใจนะเพราะว่าถ้าเวลาที่เราไม่เข้มแข็งมันจะเหมือนเรายืนขึ้นมาแล้วขามันสั่นอ่ะคุณอย่าเพิ่งเริ่มต้นอะไรคุณจะต้องยืนขึ้นมาด้วยความสง่างามและมั่นใจแล้วคุณค่อยเริ่มต้นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าอันนี้เป็นให้เทคนิคสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาหรือคุณกำลังรู้สึกว่าคุณท้อแท้หรือดาวอยู่แล้วคุณกำลังคิดว่าเฮ้ยอยากทำนั่นอยากทำนี่แต่แล้วบอกว่า กลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะแก้ไขปัญหาในตัวเราให้ได้ก่อนจัดการปัญหาในตัวเราให้เคลียร์ให้จบก่อนอันนี้แล้วคุณจะสามารถทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสร้างพลังหรือแก้ไขปัญหาให้ตัวเราเองได้หนึ่งคุณจะต้องฟังในเรื่องของโอเค mindset เป็นเรื่องที่ดีอ่ะมันเป็นเรื่องของการคิดบวกคุณต้องพยายามเขาเรียกว่าฟังในเรื่องที่มันเป็นบวก เติมพลังให้เราทุกวันเพราะอาหารสมองเป็นเรื่องที่สำคัญการฟังการอ่านเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะมันเป็นการเติมสมองเพราะว่าเวลาที่เราดาวอ่ะคุณไม่สามารถที่จะสร้างพลังด้วยตัวคุณเองได้เพราะฉะนั้นคุณต้องฟังจากกูรูหลายๆท่านที่หนึ่งก็ให้เรื่องของคำพูดที่เป็นบวกสองให้วิธีการเรื่องของการคิดที่เป็นบวกอันนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่ support ความคิดความรู้สึกของคุณก่อนในเบื้องต้นนะแล้วจะบอกว่าคุณต้องฟัง อ่านหนังสือมันต้องมีบ้างเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการให้อาหารสมองเพื่อขับสมองทำให้เราไม่ สมองไม่ blank อะค่ะมันจะเกิดความตื่นตัวขึ้นมาแล้วทำให้เราได้คิดอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็สิ่งสำคัญคือกลับมาอยู่กับลมหายใจแล้วจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากการที่อยู่กับตัวเองหรืออยู่กับลมหายใจนิ่งๆมันหลายๆคนจะบอกที่มันแล้วมันอยู่ตัวเองแล้วมันคิดมันเครียดมันใช่อะแต่ว่าถ้าคุณมีเขาเรียกว่ากูรูหรือผู้รู้ที่แนะนำวิธีการให้คุณนะคุณจะอยู่อย่างมีสติและสามารถล้างสภาวะความอ่อนแอของคุณไปได้อันนี้เป็นเรื่องที่รัฐได้กับตัวเราเองนะเพราะว่าสิ่งที่วันที่รัฐดาวมันเขาเรียกว่าชีวิตตกมันที่สุดนะเราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนจัดการแก้ไขปัญหาสิ่งที่เราติดค้างให้ได้พอเราแก้ไขได้แล้วเราสามารถที่สมองมันจะค่อยๆ create สิ่งต่างๆหรือมองธุรกิจในแบบที่มันเหมาะสมกับเราแล้วคุณค่อยเริ่มต้นทำธุรกิจอันนี้รัฐให้เรื่องของธุรกิจหรือวิธีการที่จะทำมาหากินนะคุณลองศึกษาดูอย่างรัฐก็เรียนวิธีการการฟอกจิตยกใจจากอาจารย์ช้างนะเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่ทุกคนทำได้ง่ายๆแล้วก็ทำแบบสบายๆด้วยแล้วก็สามารถที่จะล้างสภาวะใจของความมัวหมองได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าแล้วแต่ศาสตร์แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนที่คุณมีครูบาอาจารย์อยู่แล้วคุณก็ลองดูว่าแต่ว่าของรัฐจะใช้เรื่องของการอยู่กับตัวเองแล้วก็สร้างสภาวะสมาธิพลังจิตพอสภาวะพลังจิตอันนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความเข้มแข็งในใจเราได้เร็วมากๆและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วย มัน การแก้ไขปัญหามันก็คือมันเกิดปัญญาเกิดขึ้นโดยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3มันจะค่อยๆแก้ไขแล้วสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญแล้วก็สิ่งที่สองก็คือ จงอยู่กับคนที่ให้พลังบวกเราอะค่ะเราจะบอกว่าเพื่อนที่ให้พลังบวกเป็นเรื่องที่สำคัญนะถ้าในระหว่างที่เรารู้สึกเราดาวอะคุณต้องอยู่กับคนที่เขาให้พลังบวกให้กำลังใจให้กำลังใจแล้วจะบอกกำลังใจมันเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะในขณะที่คนกำลังท้อหรือกำลังรู้สึกแย่คำพูดมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาเกิดเขาเรียกว่าพลังใจที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะ บางครั้งคน หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยคำพูดหรือพลังใจมันเป็นคำเยินยอมันไม่ใช่นะเพราะว่าเวลาที่คนรู้สึกดาวอ่ะเขาต้องการพลังใจคุณต้องให้พลังใจเชื่อว่าเขาทำได้เชื่อว่าเขาเป็นคนที่เก่งเชื่อว่าเขาเป็นคนที่สามารถจะลุกขึ้นมาประกอบสัมมาอาชีพได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาเกิดพลังใจที่เราจะให้เขาได้ง่ายๆรัฐบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเนาะเราสามารถให้กำลังใจเพื่อนได้เราสามารถให้พลังใจเพื่อนได้ให้เพื่อนกลับมามีความเข้มแข็งกลับมาอยู่กับตัวเขาเองได้แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนที่ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกดาวอยู่กับคนที่เขาให้พลังบวกนะคะสวัสดีคุณ อสชวนชมสวัสดีจ้าประนอมสวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจเพราะว่าเราจะบอกว่ามันเป็นสภาวะเวลาที่คนต้องการกำลังใจคำพูดสำคัญมาก มันสำคัญมากกว่าเม็ดเงินหรือตัวเงินในขณะที่เขาต้องการกำลังใจจงให้กำลังใจแต่ในขณะที่เขา พี่วัดสวัสดีนะคะเขาต้องการความช่วยเหลือเราก็ให้ความช่วยเหลือแล้วจะบอกว่าอันนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า support ซึ่งกันและกันแล้วสามารถทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยกลับมาเข้มแข็งได้อันนี้รัฐจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าวันนี้คุณมองไปรอบตัวคุณอ่ะแล้วคุณมีเพื่อนที่เขากำลังรู้สึกท้อแท้กำลังรู้สึกว่ามีปัญหาจงให้ กำลังใจเขายื่นมือช่วยเหลือเขาอย่ามองข้ามหรือมองผ่านสิ่งต่างๆแม้แค่คำพูดคำเดียวก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งพลิกฟื้นชีวิตกลับมาได้และมีชีวิตที่เขาเรียกว่ามีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นคือการให้นะก็เป็นเรื่องที่สองนะคำพูดเพราะว่าจะมีหลายๆคนบอกว่าให้คำพูดจะไปเยินยอทำไมแล้วจะบอกว่าในเวลาที่คนกำลังท้อหรืออ่อนแอคำพูดที่ ดีสำหรับเขาก็คือ เชื่อว่าเขาเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จได้เชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพเชื่อว่าเขาจะสามารถกลับมา เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งได้อันนี้มันเป็นคำพูดง่ายๆที่เราให้เขาได้อย่าซ้ำเติมด้วยคำพูด อะไรก็ได้อันนี้เป็นเรื่องที่สองนะส่วนเรื่องที่สามมันเป็นพลังใจที่ทุกคนสร้างได้นะมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนยาชูกำลังเลยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เหมือนเวลาที่คน กำลังจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วถ้าเราเป็นเพื่อนเขาเราจะมองว่าเฮ้ยอย่าไปทำเลยเราไปห้ามเขาเงี้ยเราจะบอกว่าบางทีบางคนมันมีเขาเรียกว่ามันมีไฟอะค่ะมันมีความบรรเจิดในการที่จะลงมือทำธุรกิจการงานเขาเห็นในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเขากำลังดีไซน์ในสิ่งที่เราไม่ได้ดีไซน์ไปกับเขาด้วยเพราะนั้นเราอย่าไปห้ามว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกมันไม่ดีหรอกมันกำลังโน่นกำลังนี่แล้วจะบอกว่าถ้าเราไปห้ามเขามันอาจจะไปบล็อกความสำเร็จของเขาก็ได้แต่ขอให้เราว่าโอ๊ยถ้าเขามั่นใจอะทำเลยเราให้กำลังใจเขาขอให้เขาเชื่อมั่นว่า ดูสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงดูสถานการณ์ในสิ่งที่เขาจะลงมือทำว่ามันเหมาะไหมถ้ามันเหมาะแล้วทำเลยค่ะถ้าธุรกิจนี้มีคนที่เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วคุณไปอยู่กับกลุ่มที่คนสำเร็จงั้นทำเลยเพราะว่า อะไรถ้ามีแบบอย่างที่เขามีคนสำเร็จแล้วคุณก็สามารถที่ลอกเลียนแบบที่จะสำเร็จได้อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆแต่ถ้าอะไรที่คุณต้องเริ่มต้นทำคนแรกเลยอ่ะคุณจะต้องเหนื่อยนิดนึงแต่คุณต้องใช้ความอดทนที่สูงมากๆอันนี้ก็เป็น3ข้อที่รัฐจะบอกว่ามันเป็นกำลังใจง่ายๆเพราะนั้นสิ่งที่วันนี้อยากจะขอฝากให้กำลังใจทุกคนนะก็จริงๆทุกคนนะก็รู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งต่างๆที่โรคโควิด -19 อะไรเนี่ยที่ทุกคนกลัวกันอยู่มันเป็นเรื่องนึงที่มันก็ไม่รู้เราว่ามันจะติดยังไงแต่เราก็ระวังให้มากที่สุดแต่ชีวิตก็ยังต้องคงดำเนินในการทำธุรกิจการงานต่อไปแต่ว่าขอให้ถ้าคุณทำแล้วคุณต้องอยู่บนพื้นฐานของความ ปลอดภัยระมัดระวังใช้ชีวิตอย่างเรียกว่ารักษาชีวิตของเราให้ดีนะเพราะว่าสิ่งต่างๆมันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแล้วก็ฟันฝ่ากับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไปด้วยกันขอให้ทุกคนนะปลอดภัยจากโรคร้ายหรือสิ่ง ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่นะก็ใครที่ป่วยอยู่ที่เขาติดเชื้ออยู่ก็ขอเป็นกำลังใจขอให้หายวันหายคืนค่ะให้หายเร็วๆค่ะขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะเพราะว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใครเพราะเราก็คือคนไทยด้วยกันทั้งชาติเพราะว่าสิ่งต่างๆก็คือเราอยู่ในแผ่นดินเดียวกันในโลกเดียวกันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ประเทศไทยมันเป็นทั้งหมดเลยเพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะ สิ่งที่สำคัญต้องอยู่กับใจตัวเองให้ได้สร้างพลังใจตัวเองให้ได้และถามว่าคนเราการที่เราปฏิบัติหรืออยู่กับจิตใจหรือมันก็ไม่ได้แปลว่าเราบวกตลอดเวลามันก็ไม่ได้แปลว่าเรามีความเขาเรียกว่าพลังบวกตลอดเวลาแต่ว่ามันสามารถรักษาใจเราได้มันทำให้เราอยู่ได้ด้วยสภาวะที่เข้มแข็งเกิดพลังใจของเราได้อันนี้คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเพื่อนๆทุกคนนะเพราะว่ารัฐจะบอกว่าถ้าเราฟังแต่ข่าวเยอะๆเราจะรู้สึกจิตตก <laughs> เหมือนทุกคนไปซื้อของไปในซูเปอร์เราจะเห็นว่ากระดาษทิชชู่หมด shelf หมดเลยรัฐไม่รู้ว่าทำไมทุกคนซื้อกระดาษทิชชู่เยอะมากนะทุกห้างแม้แต่ ข้างๆคอนโดของรัฐเอง ซูเปอร์บางอันก็ปิดไปแล้วที่ขายดีที่สุดคือกระดาษทิชชู่ขายดีมากแล้วก็อาหารพวกอาหารแห้งน่ะหมด shelf เพราะว่าทุกคนตกใจ ถามว่ารัฐตกใจไหมก็ตกใจก็ซื้อบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ในบางคนที่เขาไม่มีทุนเลยที่จะซื้อค่ะเราก็เข้าใจและเห็นใจเขาว่าก็ขอให้ยังคงสู้ต่อไปก็ขอให้ผ่านวิกฤตต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะนั้นจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญพลังใจเป็นเรื่องที่สำคัญก็ขอให้คุณมีพลังจิตพลังใจนะสิ่งที่จะรักษาใจเราได้คือกลับมาอยู่กับตัวเราเองดูลมหายใจเราบ้างอยู่กับธรรมะบ้างวันละ5นาทีก็ยังดีคุณจะสร้างพลังใจได้ดีมากๆก็วันนี้แล้วก็ขอฝากเรื่องดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนก็ 3-4 วันที่ดูรักษาตัวเองที่ไม่ได้ออกไปทำงานเพราะว่า ในช่วงที่รัฐผ่าตัด ไม่ใช่ผ่าตัด <laughs> ทุกคนอาจจะไปผ่าซีแต่มันก็จะเป็นแผลไม่สำหรับคนอื่นก็มันเล็กๆสำหรับรัฐไม่เคยบาดเจ็บหรือว่าไม่เคยผ่าตัดแล้วก็รู้สึกรัฐเจ็บอะไรเงี้ยแล้วก็จะอยู่ในห้องแล้วก็มีโอกาสได้อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ได้เห็นธรรมะหลายๆอย่างมันให้เห็น ใจตัวเองหลายๆสิ่งว่าทุกอย่างค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราต้องเข้มแข็งและรักษาตัวเองให้ดีเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตัวเราจะต้องดูแลตัวเราแต่รัฐก็ยังมีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยดูแลรัฐนะก็เป็นเพื่อนที่ดีคอยแบบ support ในเรื่องการหาหมออะไรเงี้ยก็ขอให้รักษากัลยาณมิตรที่ดีของเราไว้เพราะว่าเพื่อนที่ดีบางทีเรามีได้ไม่เยอะไม่หลายคน ขอให้รักษากันไว้เพราะว่าวันนี้เราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังดูแลรักษากันอยู่นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูรัฐในวันนี้ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็ขอให้ทุกคนนะมีหัวใจที่จิตใจที่เข้มแข็งก็ฟันฝ่าทุกอย่างไปได้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเรายังคงต้องเดินต่อไปก็ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานอย่าลืมนะว่าลองมองหาช่องทางธุรกิจที่มันเป็นสื่อออนไลน์ที่สร้างเม็ดเงินให้คุณได้เพราะว่า ธุรกิจที่มีหน้าร้านค่ะมันจะค่อนข้างเงียบเพราะว่าคนไม่ออกไปช้อปปิ้งไม่ออกไปเลยเพราะทุกคนกลัวกันหมดนะก็ ออกไปกันน้อยมากอันนี้เป็นเรื่องจริงคุณพัฒมนเขียนว่า ขอบคุณโอเคค่ะยินดีมากค่ะ ก็สู้ๆนะคุณพัฒมนขอให้แบบว่าที่ร้านก็ขอให้มียอดปังๆนะขอมีแบบว่ามีคนมาซื้อของมาซื้อจิวเวลรี่ให้คุณพัฒมนก็อยู่ได้ด้วยความ ที่รู้สึกว่าเรามีพลังใจในทุกวันจงเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเชื่อมั่นในจักรวาลจงเชื่อมั่นว่าพลังจิตของเราสามารถดึงดูดเรื่องดีๆสิ่งดีๆสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเราได้เพราะว่าเราจะบอกว่าวันนี้มันอาจจะมีเรียกว่าเรื่องไม่ดีแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะนั้นขอทุกคนผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยพลังจิตที่เข้มแข็งพลังจิตสร้างได้แค่อยู่กับตัวเองให้ได้คุณจะสร้างพลังใจพลังจิตของคุณได้ในทุกๆวันรัฐก็ขอฝากคำพูดหรือพลังใจด้วยคำพูดนะฝากออกไปให้กับเพื่อนๆทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะมีพลังใจที่ดีแล้วก็มีความสุข มีความเรียกว่าเมตตาต่อกันอะไรที่พวกแมสอะไรที่ขายก็อย่าขายแพงจนเกินไปเพราะว่าหาซื้อยากมากนะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสู้กับโควิด -19 เนี่ยผ่านไปด้วยกันค่ะก็วันนี้ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะว่าอยู่ในเพจของปรับลุครับทรัพย์นะ ฉันสวยและรวยมากเราก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมว่าฉันสวยและรวยมากไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆเราก็ยังคงรักษาสุขภาพความสวยไม่จำเป็นที่รูปร่างหน้าตาภายนอก เป็นความสวยภายในใจของเราก็ได้มันเป็นความสวยที่ยั่งยืนและถาวรก็วันนี้ขอ สวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูรัฐนะคะทุกท่านเลย15ท่านหรือ150ท่านที่ดูในวันนี้ขอให้มีแต่เรื่องดีๆให้มีแต่โชคลาภแล้วก็ความสำเร็จค่ะบ๊ายบายค่ะ